รองศาสตราจารย์ ดร.สิริพร ขำพลิขิต เกิดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2494 เป็นบุตรของนายเด็กกวงและนางเล็ก สำเร็จการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิตพยาบาล เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และประกาศนียบัตรผดุงครรภ์จากวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2517 หลังจากนั้นรับราชการเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 ถึง 2520 และได้รับทุนรัฐบาลให้ศึกษาต่อที่ต่างประเทศ โดยสำเร็จการศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกจากประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อปีพุทธศักราช 2525 ภายหลังสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ได้กลับมารับราชการเป็นอาจารย์ที่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รวมทั้งได้รับตำแหน่งเป็นผู้ช่วยคณบดี รองคณบดี และคณบดี คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2525 ถึง 2538 และในปีพุทธศักราช 2539 ได้โอนย้ายมารับตำแหน่งรองประธาน คณะกรรมการดำเนินงานโครงการจัดตั้งคณะพยาบาลศาสตร์ ซึ่งสังกัดในคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รองศาสตราจารย์ ดร.สิริพร ขำพลิขิต เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการนำความรู้ความสามารถและประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนการสอนและการทำหลักสูตร มาร่วมพัฒนาการดำเนินการของโครงการจัดตั้งคณะพยาบาลศาสตร์ ด้วยความทุ่มเทอุตสาหะ จนกระทั่งทำให้คณะพยาบาลศาสตร์ได้รับการสถาปนาเป็นคณะลำดับที่ 14 ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในวันที่ 28 มิถุนายน 2539 และท่านได้รับตำแหน่งคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในปีพุทธศักราช 2539 ถึง 2546 และปีพุทธศักราช 2553 ถึง 2556 รวมทั้งดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่ายบริหารศูนย์รังสิตในปีพุทธศักราช 2557 ถึง 2560 รองศาสตราจารย์ ดร.สิริพร ขำพลิขิต เป็นผู้ที่มีคุณูปการอย่างสูงต่อวิชาชีพพยาบาล เป็นผู้บริหาร นักวิชาการ และนักวิจัย ที่ได้รับการยอมรับจากสถาบันและองค์กรต่างๆ ทั้งในระดับประเทศและระดับสากล เคยรับตำแหน่ง ICNP Evaluation Committee International Council of Nurses Geneva ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และเป็นที่ปรึกษาระยะสั้น WHO ปฏิบัติงานณประเทศอินโดนีเซีย เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการร่วมพัฒนางานของสภาวิชาชีพพยาบาลให้มีความก้าวหน้าหลายด้าน เป็นกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิของสภาการพยาบาล ในการดำเนินการเพื่อรับรองสถาบันการศึกษาในประเทศไทย ร่วมริเริ่มการพัฒนาระบบและกลไก เพื่อการสร้างเสริมจริยธรรมทางการพยาบาล ตลอดจนการช่วยขับเคลื่อนนโยบาย ด้านการจัดการศึกษาทางการพยาบาล และการดำเนินการเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาในระดับประเทศ และมีส่วนสำคัญในการผลักดันโครงการภายใต้ทบวงมหาวิทยาลัย เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรี พิจารณาวิชาชีพพยาบาลว่าเป็นวิชาชีพขาดแคลน เมื่อปีพุทธศักราช 2535 จนประสบผลสำเร็จ เป็นผู้บริหารสถาบันการศึกษาทางการพยาบาล ที่วางรากฐานทางด้านการจัดระบบการศึกษาที่มีคุณภาพ ให้กับคณะพยาบาลศาสตร์ ในสถาบันการศึกษาต่างๆของประเทศไทย เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้การปรึกษาอีกหลายสถาบันการศึกษา เพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาให้มีมาตรฐาน เป็นผู้ที่มีความเป็นเลิศในการสร้างสรรค์ผลงานวิชาการทางการพยาบาล ผ่านการสร้างผลงานวิจัย ตำราทางการพยาบาลที่มีคุณค่า และได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย อาทิเช่น หนังสือแบบแผนสุขภาพของกอร์ดอน คู่มือการวินิจฉัยการพยาบาล คู่มือส่งเสริมจริยธรรมสำหรับองค์กรพยาบาล และวิจัยทางการพยาบาล ตลอดจนเป็นผู้ริเริ่มในการนำหลักการส่งเสริมสุขภาพในทุกช่วงวัย มากำหนดในการจัดการศึกษาในสาขาพยาบาลศาสตร์ สำหรับการสร้างคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการร่วมก่อตั้งคณะพยาบาลศาสตร์ และเตรียมการจัดตั้งศูนย์สุขศาสตร์ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผ่านการรับบทบาทสำคัญในการเป็นผู้บริหารระดับคณะและระดับมหาวิทยาลัย เป็นผู้ริเริ่มจัดตั้งและพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัย คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานในระดับประเทศมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นที่ปรึกษาให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ในการช่วยพัฒนาระบบบริการทางการพยาบาลสู่ความเป็นเลิศ ให้มีมาตรฐานทางการพยาบาลเทียบเท่าระดับสากล ตลอดจนร่วมพัฒนาบุคลากรพยาบาลของโรงพยาบาล ให้มีสมรรถนะทางการพยาบาลที่ได้มาตรฐาน มีการสร้างองค์ความรู้ ผลงานวิจัย และผลงานนวัตกรรมที่มีคุณภาพมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาการทำงานที่ผ่านมา ท่านได้อุทิศตนในการทำงานด้วยปณิธานอันมุ่งมั่น ในการกระทำการเพื่อสังคมส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ดำรงตนเป็นแบบอย่าง ด้านการครองตน ครองคน และครองงาน ยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรม เสียสละทุ่มเทเพื่อประโยชน์แห่งส่วนรวมมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ทำให้ท่านได้รับรางวัลมากมาย ทั้งจากสถาบันการศึกษาและสภาวิชาชีพ เช่นรางวัลอาจารย์ตัวอย่างจากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ จากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รางวัลนักศึกษาเก่าดีเด่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จากสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รางวัลศิษย์เก่าที่นำชื่อเสียงมาสู่สถาบัน จากสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทย รับรางวัลพยาบาลดีเด่น สาขาการศึกษาพยาบาล ผู้บริหารการศึกษาพยาบาลของสภาการพยาบาล และได้รับปริญญาพยาบาลศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาพยาบาลศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในปีพุทธศักราช 2560 เพื่อเป็นแบบอย่างแก่ผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาลและการผดุงครรภ์ทั่วประเทศ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จึงได้เสนอชื่อ รองศาสตราจารย์ ดร.สิริพร ขำพลิขิต เป็นผู้สมควรได้รับปริญญา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการพยาบาลศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2564 และได้ผ่านการอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัย ให้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป หนึ่งในใจคนนี้เป็นที่รัก ต่างประจักษ์คุณความดีที่สั่งสม หนึ่งในใจคนนี้ที่ชื่นชม คำนิยมดุษฎีที่คู่ควร ร่วมบุกเบิกสร้างสถาบันการศึกษา ร่วมนำพาพยาบาลสานความฝัน ร่วมสร้างคนสร้างความรู้ให้ก้าวทัน จิตมุ่งมั่นอุทิศตนเพื่อส่วนรวม ผ่านมานานแค่ไหนใครย่อมรู้ ความเป็นครูยังคงอยู่มิรู้หาย ยึดถือหลักเมตตาธรรมค้ำจุนกาย ใจมุ่งหมายสร้างสังคมแห่งคนดี ผู้บริหารนักวิชาการอันล้ำเลิศ ผู้ก่อเกิดองค์ความรู้สู่มาตรฐาน หวังเพียงเพื่อพัฒนาพยาบาล สร้างระบบบริการสู่สังคม หนึ่งในใจลูกน้องผองลูกศิษย์ ด้วยดวงจิตไม่คิดเพื่อหวังผล ยุติธรรมนำทางการสร้างคน มิยึดตนเป็นที่ตั้งสร้างองค์กร เป็นต้นแบบผู้ครองคนครองชีวิต ไม่ทำผิดศีลธรรมคำสั่งสอน เป็นทั้งแม่ผู้เปี่ยมรักเอื้ออาทร จิตสะท้อนเป็นแบบอย่างสร้างลูกดี รองศาสตราจารย์สิริพร คัมภลิขิต ปราชญ์ดุษฎีแห่งบัณฑิตที่เหมาะสม จากบทกลอนสดุดีคำนิยม ขอน้อมก้มเชิดชูเกียรติให้สืบไป